ก็จะบอกให้รู้ว่าใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I too miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะก็จะบอกให้รู้ว่าใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I too miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้
ลกๆหน่อย
<laughs> พี่ไปส่งถึงสกลไหมคะพี่
สกลเหรอครับไม่ได้ไม่ได้ไปถึงครับ
ในเมือง
กลัว
<laughs> แซวแซวแซว
ไม่ในเมืองไม่ส่ง
กลัวไปถึงนู่นจะเป็นอะไรนะปลาร้าพระบิดาก่อน
แซวเล่น
บูดก่อน
<laughs> แซวเล่น อันนี้เปิดมากี่เดือนแล้วคะ
นี่เปิดมา
สัมภาษณ์ไปด้วยทำไปด้วย
เปิดมาได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับผม
ลูกค้าเยอะไหมคะพี่
ก็เรื่อยๆครับผมอาจจะเพราะว่ามัน อยู่ชานเมืองด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลยแบบไม่ค่อย
อ๋อ
ชื่อชื่ออะไรอะครับ
เยอะมากเท่าไหร่ ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อโน้ตครับ
ชื่อโนต
อ๋อพี่โน้ตพี่โน้ต
ครับผม
อันนี้ได้สูตรมาเองไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อันนี้คุณพ่อเป็นคนสอนครับ
ไปเรียน
อ๋อ
คุณพ่อพ่อเลี้ยงผมนะเขาเป็นลูกครึ่งเยอรมันเอ่อ อิตาลีเยอรมัน
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ก็เลยเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ภูเก็ต
อืม
เป็นช่างภาพอยู่ที่นู่น
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้พอโควิดมาก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่นี่แม่เป็นคนจังหวัดสกลนครครับแต่จริงๆผมก็ไม่
อืม
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้โตที่สกลหรอก ไปโตที่ภูเก็ตกรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ครับ
โตที่ภูเก็ตอยู่นู้นเนาะ
ทีนี้ก็เลยคุยกันว่าทำอะไรดีป๋าก็เลยบอกว่าทำพิซซ่าสิฉันชอบกินอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ก็เลย
อืมค่ะ
แกก็เลยสอนมาว่าเออมันควรจะใส่แบบนี้แบบนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็เทคนิคอื่นๆเราก็เรียนรู้เพิ่มเติม
มาปรับให้มัน
อืม
ใช่ครับ
เป็นให้เข้ากับปากคนไทยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ น่ากินมากเลย
อันนี้เป็น two-tone
ใช่ครับ
คิดอยากจะไปเปิดในตัวสกลไหมคะพี่
อนาคตไปแน่นอนนะถ้าเกิดว่ามัน
ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าอะไร feedback ดี
อื
feedback เนาะ
จริงๆใช่
ม
เราก็ต้องแบบ
เดี๋ยวเราจะเป็นลูกค้าแบบ
ไม่กลับไปภูเก็ตเหรอ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปครับ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ใช่เพราะว่าจะชินกับที่นู่นมากกว่าอะไรเงี้ยใช่
ที่โน่นเนาะ
อ๋อที่นู่นก็ทำพิซซ่าขายอย่างนี้เหรอคะแล้วว่า
ไม่ครับที่นู่นเป็นช่างภาพครับ
เป็นช่างภาพ
อ๋อเป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย ทำฟรีแลนซ์
นี่ตามเพจมานะเนี่ย เดี๋ยวเรารู้
เนื้อจะมีเนื้อด้วย
อ๋อ
ดีอ่ะ
เลิกรักมันคงไม่คุ้มนะ
ว้า
แล้วก็ปี
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ ฉันมันคนใจง่ายแค่ขอเธอมากอดเธอทำให้ฉันหลง
เอาคนละอันเลย
เลยลืมทางออก แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะลำบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลยชอบเธออย่างที่เธอเป็น เธอมันน่ารักในแบบแต่พี่นี้ คนเธอเซ็กซี่ I am ดูซีรีส์ เป็นดังนางฟ้าที่ส่งลงมาเกิดแต่แชทไปหาเธอขอให้เธอเปิดใจมันว่างอยากจะเข้าไปกอดเธอไม่ต้องการแค่ขอเบอร์เออเออไม่อยากเป็นแค่ที่สองหรือว่าเป็นตัวสำรองฉันไม่อยากที่จะ